かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Monster Strike ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับเกม Monster Strike เข้าสู่ part ที่ สอง แล้ววันเองนะครับผมเนาะเรียกได้ว่าเราห่างหายกันไปนานมากเลยนะผมสำหรับคลิปการเปิดกาชาของ Monster Strike คือหลักๆที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าอ่ากาชาที่ผ่านมาเนี่ยผมจะเน้นแต่ live stream เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมเช่นตู้นั้นตู้นู้นตู้นี้ ซึ่งเหตุผลหลักๆที่ผมกลับมาทำคลิปเกม Monster Strike เพราะว่าผมจะมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะมาประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมก็คือเกี่ยวกับเรื่องการ live stream Monster Strike ซึ่งสิ่งที่ผมจะจะบอกก็คือ หลังจากนี้ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไป กาชาตู้ต่อไปที่กำลังจะมาตั้งแต่ part ที่สองหลังจากที่ผมลงคลิปนี้นะ หลังจากนี้ผมจะเอาเป็นคลิปวิดีโอแล้ว เหตุผลหลักๆที่หลังจากเนี้ยตู้ที่กำลังจะมาผมจะเอาเป็นวิดีโอ เพราะว่าอย่างแรกก็คือมันไม่มีคนดูแล้วครับ เมื่อก่อน live stream Monster Strike ผมเนี่ยมันมีคนดูเยอะเว้ย โดยเฉพาะตัวละครหลักของ Monster Strike คือคุณพิติเคียว คุณพิติเคียวเป็นคนที่ดู live stream ผมบ่อยมาก Monster Strike แต่ปัจจุบันเขาหายตัวไปแล้ว แทบไม่โผล่มาให้เห็นเลย แล้วไลฟ์ล่าสุด part ที่ หกสิบเอ็ด ที่มัน co กับสลาม part สอง คนดู live stream ครับ คนดูแค่ หนึ่งสอง คนเองคุณคิดดูแล้วกัน คือคือแบบส่วนมากมันมีแค่ย้อนหลัง ตัดภาพไลฟ์สมัยก่อน คนดูเยอะโคตรพ่อโคตรแม่ เยอะแบบเยอะมาก มันเลยทำให้ผมตัดมันเลยทำให้ผมแบบ ตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี จะ live stream ต่อไหม หรือจะทำเป็นคลิป ซึ่งพอผมลองคิดไปคิดมาผมเลยผมเลยรู้สึกว่า งั้นเอางี้ตั้งแต่ collabo หน้าไปต้นไป ผมจะทำคลิปผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอเลยเลยแล้วกัน เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือผมไม่อยาก live stream ให้มันเสียเวลา เพราะว่าในเมื่อคนดูน้อยใช่ไหมเออ เพราะว่าถ้าเกิดคนดูน้อยขนาดเนี้ยผมจะ live stream ให้มันเสียเวลาทำไมใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอแล้ว คืออย่างน้อยแบบมันมีคนดูแน่ๆแต่เราไม่รู้เยอะหรือเปล่า แต่ก็ดีกว่าการที่เรามา live stream แล้วไม่มีคนคุย นั่นแหละประเด็นหลักที่ผมไม่ค่อยอยากไลฟ์มอนไตเพราะว่ามันไม่มีคนคุย แล้วตัวละครหลักก็หายไปหมดแล้ว ก็เลยก็เลยก็เลยรู้สึกว่ากูจะไลฟ์ให้มันเสียเวลาทำไม ในเมื่อคนดูในขนาดนี้ คนดูย้อนหลังเยอะไหม เยอะ แต่คนดูตอนไลฟ์อ่ะมันไม่มี ก็เลยแบบอ่ะงั้นก็ตามที่บอกก็คือหลังจากนี้นะนะครับคุณผู้ชมหลังจากนี้ตู้กาชาหน้าเป็นต้นไปหลังจากนี้ผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วนะครับผมเนาะก็เข้าใจตรงกันเนาะสส่วนถามว่า live stream Monster Strike ผมจะกลับมาไลฟ์ไหมต้องพูดเลยนะครับว่าหลังจากนี้คาดการเลยนะครับว่าน่าจะไม่เอากลับมาไลฟ์แล้วเพราะว่า ตามที่บอกหลังจากนี้จะทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วส่วนอีเวนท์ที่เหลือก็คือผมจะเล่นหลังกล้องเลยปกติที่เวลาเล่นอีเวนต์ด่านบอสใช่ปะเราจะ live stream เพราะว่าด่านมันยากแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าปัจจุบันด่านบอสเดี๋ยวนี้ด่านบอสแรกนะง่ายแล้ว เมื่อก่อนยากมากมันยากเพราะอะไรตัวละครเราไม่พร้อมแต่พอตัวละครเราพร้อมปุ๊บ easy ครับ easy ง่ายมากอย่างโคสลาม บอสด่าบอส part แรกโอ้โคตรง่ายเลยแต่ part สองนี่ง่ายยากยาก <laughs> บอส part สองนี่ยากยากเป็นประจำของมอนไตนะครับผมก็เข้าใจตรงกันเนาะคือมันก็คือเหตุผลที่ผมทำงั้นเพราะว่าผมก็รู้สึกแอบ เสียใจนิดนึงที่แบบคนดูไม่ค่อยมีแต่ก็ผมเลือกทางที่ถูกแล้วก็คือทำเป็นวิดีโอดีกว่าเพราะส่วนหนึ่งคืออ่า YouTube มันไม่ค่อยรักผมไง เออ YouTube มันเกลียดผมอะนั่นแหละที่แบบไม่ค่อยแจ้งเตือน live stream อะไรเลยจนไม่รู้ว่าเอ้ยผม live stream อยู่หรออะไรมานี้นะครับผมเนาะก็หลักๆประมาณนี้ก็ขออภัยที่ผมอาจจะบ่นเยอะหน่อยเพราะว่า คือมันคือการประชาสัมพันธ์ไงแล้วก็ให้พูดแล้วเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยหลังจากนี้เราจะไม่มีไลฟ์ Monster Strike แล้วนะเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วนะเออเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเจ้าของช่องก็ขี้เกียจไลฟ์ด้วย <laughs> นะครับผมเนาะก็ประมาณนั้นเลยนะกันนะครับผมเนาะอ่ะโอเคเรามาประชาสัมพันธ์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงเกี่ยวกับกาชาที่เรากำลังจะเปิดแล้วกันนะครับผมเนาะแน่นอนนะครับว่า วันนี้อยู่กับ part ที่สองแน่นอนนะครับว่าวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาเช่นกันนะครับผมซึ่งกาชานี้ครับผมเป็นกาชาจากกิจกรรมหนึ่งที่ทางมอนไตได้ทำการจัดขึ้นมาคือเป็นกิจกรรมจับคู่รูปภาพมันเองนะครับผมเนาะนี่ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางผมเนี่ย เล่นครบทั้งสิบด่านเรียบร้อยเองนะครับผมเนาะซึ่งเขาจะมีทั้งหมดประมาณสิบ stage ถ้าเกิดคุณผู้ชมเล่นครบสิบ stage เล่นเล่นครบประมาณสิบ stage ใช่ไหมรับไปเลยลูกแก้วฟรีห้าสิบก้อนซึ่งด่านหนึ่งเขาจะแจกทีละห้าก้อน นะผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าลูกแก้วฟรีทำอะไรได้ เอาไปเปิดตู้กาชานี้ได้คุณผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับว่าคลิปนี้เราจะมาเปิดตู้ฟรีกันอ่าเราจะมาเปิด ตู้ฟรี จากกิจกรรมจับคู่รูปภาพแล้วกันแน่นอนนะครับว่าฝากถึงคนที่เล่น Monster Strike หย่อยไอ้หย่อยเลย <laughs> โทษทีฝากถึงคนที่เล่น Monster Strike หน่อยก็คือใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมจับคู่รูปภาพอย่าลืมเล่นด้วยนะเพราะว่าเขาแจกลูกแก้วฟรีนะผมต้องบอกกันเลยนะครับว่าเล่นเท่าที่ไหวก็พอนะคือถึงแม้ว่าด่านแรกๆมันอาจจะง่ายก็จริงแต่ว่าด่านหลังๆมาเนี่ยเริ่มยากเริ่มยากเริ่มยากแล้วแน่นอนนะครับว่าไอ้กิจไอ้กิจกรรมจับคู่รูปภาพเนี่ย อย่ารีบเล่นค่อยๆเล่นไป จำภาพให้ได้ก่อนใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอันนี้น่าจะยากหน่อยแต่ว่าใครที่ใครที่แบบเฮ้ยพอมี skill ที่เรียนรู้ว่าเฮ้ย รูปนี้รูปนี้คู่กับรูปนี้นะรูปนี้รูปนี้คู่กับรูปนี้นะอะไรมานี้คือเอาจริงกิจกรรมมันไม่ยากหรอกครับแค่ว่าเวลาที่มันให้มาค่อนข้างน้อยไปหน่อยเลยมานี้นะผมเพราะฉะนั้นก็คือมันต้องแข่งกับเวลาด้วยไงในการจับคู่รูปภาพประเด็นนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับผมเนาะอ่ะเราไปดูที่ตู้กาชาก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะซึ่งตู้ฟรีนี้จะรวมไปด้วยตัวละครที่เป็น limited ทุกธาตุธาตุไฟ สีรถไถ นะผมธาตุน้ำธาตุลมธาตุแสง แล้วก็ธาตุมืดแน่นอนนะครับว่าตู้กาชา limited นี้มีตัวละครถึงตัวล่าสุดเลยอย่างธาตุมืดก็คือตัวนี้ นะผม แล้วก็ธาตุมืดตัวนี้ผมอยากได้มาก เหตุผลที่อยากได้รู้ไหมเพราะอะไรแม่งขายวันเดียวก็คือเป็นไอดอล magical ไอไอไอดอลไอดอลเวทมนต์เออไอดอลเวทมนต์นะครับผมเนาะเออเป็นเป็นแก๊งปาร์ตี้เวทมนต์นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือธีมมันคือธีมเวทมนต์นั่นแหละว่าง่ายๆนะผมไอดอลเวทมนต์นั่นเองนะครับผมเนาะนี่คือประเด็นคือตอนนี้อยากได้มากเพราะว่าแม่งขายแค่วันเดียว <laughs> นะครับผมเนาะ ส่วนธาตุแสงก็อันนี้คือตัวล่าสุดนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งตัวนี้จำได้ว่าเขาขายในช่วงวันปีใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า แน่นอนนะครับว่าใครที่เคยดูในคลิป YouTube Short จะเห็นว่าผมเปิดได้ตัวนี้ อ่าได้ด้วยได้ตอนไหนวะช่วงที่มันเปิดลูกแก้วฟรีใช่ปะที่มันการันตีลูกลูกแก้วหลุงอ่ะแล้วประเด็นคือพอผมยิงปุ๊บแม่งทะลุกำแพง <laughs> ยิงปุ๊บแม่งทะลุกำแพงไปอีกมังกรในหัวหนึ่งซึ่งแบบไอ้ที่มันมีการันตีอีกแบบหนึ่งเหรอเนี่ยก็คือยิงทะลุกำแพงไอ้เจ๊เท่เออนะครับผมส่วนธาตุส่วนธาตุลมธาตุลมตัวนี้คือตัวล่าสุดนั่นเองนะครับผมเนาะ นี่ตามมาเลยนะจ๊ะ ธาตุน้ำอันนี้คือตัวล่าสุดแน่นอนนะครับว่าว่าว่าผมไม่อยู่แต่ส่วนตัวอยากได้ตัวนี้มากเลยอ่ะ มันคือแก๊งนีโอที่เป็นวงนักร้องตัวนี้อยากตัวนี้คืออยากได้มากเพราะว่า art สวย นะครับผมเออ ธาตุไฟก็เป็นตัวนี้นะจ๊ะ โอเค อ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นเลยแล้วกันนะครับว่า ห้าสิบลูกแก้วฟรีเนี่ยเราจะได้อะไรไหมนะผมแน่นอนนะครับว่าตามที่ผมกำลังจะบอกคือใครที่ อ่าใครที่เป็นแฟนเกม Monster Strike แล้วยังไม่ได้เล่นมินิเกมจับคู่รูปภาพอย่าลืมเล่นกันด้วยนะผมซึ่งตู้ซึ่งกิจกรรมเขาจะหมดเขตในวันที่อ่าสิบสี่นี้ เวลาประมาณ เก้าโมงห้าสิบเก้า บ้านเราวันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเล่นกันด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะโอเคงั้นก็ลุยกันเลยแล้วกันนะครับไป let's go มาโลแรกครับผม ด้วยความที่มันคือลูกแก้วฟรีอย่าไปหวังอะไรเยอะ แต่แค่มันจะออกหรือเปล่าเราไม่รู้ เปิดมาก็มีหกดาวแล้วครับแต่ไม่ใช่ limited นะ เออลืมลืมบอกเลยนะครับว่า ในตู้กาชามันมี limited ก็จริงแต่มันแค่โอกาสออกตัวละคร limited เฉยๆเออแต่แต่แต่ด้วยความที่ความความเป็นจริงอ่ะ มันออกตัวธรรมดาด้วยนะเอออย่าลืมว่าอย่าลืมนะว่าทางเกมมันออกตัวละครธรรมดาให้ด้วยแต่แค่ว่าตัว limited ที่เขาโชว์คือมันคือตัวละครที่แบบเออเขามีให้ว่าเฮ้ยแต่ละธาตุมีอะไรบ้างในมานี้แต่ว่าเราจะมีสิทธิ์ที่เราจะได้ตัวละคร limited edition หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับผมเนาะอ่ะ roll แรกประมาณนี้นะจ๊ะ roll ที่สอง let's go ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น <laughs> ขอ limited สักตัวได้ไหม เอาตัวที่แบบไม่เคยมีอ่ะ อ่ารออันนี้ roll ที่สองเกลือแดกครับผมอ่ะ roll ที่สาม ไป ถ้าเกิดไม่มีก็ตามนั้นครับดวงไม่มีกับกาชาฟรี ตามที่บอกนะลูกแก้วฟรีอย่าไปหวังอะไรเยอะเพราะว่า rate ลูกแก้วฟรีค่อนข้างที่จะออกยากมากกว่าลูกแก้วธรรมดานะจ๊ะก็ประมาณนั้นเลย มา roll ที่สี่สิบ เฮ้ยไม่คิดจะมาจริงดิมีแค่หกดาวธรรมดาจริงดิที่มารอบแรกเนี่ย แล้วประเด็นคือผมเคยมีแล้ว เรียบร้อยมา โลสุดท้ายไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะพื้นที่เต็ม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มันเต็มเพราะไอ้เหี้ยมังกรแน่ๆเลยนะ มันเต็มเพราะไอ้เนี่ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ได้มาแม่งก็ไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ย จะขายตัวละครก่อนดีกว่า ตันแล้วใช่ไหมนี่ไงมีตัวซ้ำนี่ไง มาครับโลสุดท้าย หวังว่าจะมีออกให้บ้างนะ <laughs> แต่แต่หวังยากมากเลยเนาะเออ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปหวังกับไอ้ collabo หน้าที่กำลังจะมาก็ได้เพราะว่าผมเตรียมเพชรอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ ไม่มีเอฟเฟกต์อีกเช่นเคยนะจ๊ะ เพราะว่าเพราะมันคือลูกแก้วฟรีไงล่ะ คือจริงๆมันมันก็มีโอกาสอ่อนแล้วครับ แต่แค่ว่าส่วนมากมันชอบเกลือให้ไง โอเคสรุปครับ เกลือแดกหมดเลย <laughs> เออเย้ก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปเปิดกาชาตู้ฟรีจากกิจกรรมจับคู่รูปภาพก็ เห็นพวกไอ้ขำกับหนึ่งนี่เขาได้ปะเขาได้ limited แต่ผมนี่เกลือแดก <laughs> แต่ เอาเอาจริงๆอย่าไปหวังอะไรเยอะครับ มันแค่ลูกแก้วฟรี ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับมอนไตมันก็เกมมันมัน rate มันค่อนข้างหมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมเนาะอ่ะก็หลักๆประมาณนี้เลยแล้วกัน ก็ใครที่เล่นมอนไตอยู่ก็อย่าลืมเปิดด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ ก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันก็ไม่รู้ว่า part หน้าจะเป็น collabo เรื่องอะไรก็รอดูกันแล้วกันนะจ๊ะ โอเค นั่นก็ไปแล้วผม see you again next time goodbye ครับผม bye ครับ see you.